พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า บันทึกว่า ข้าพเจ้าไม่ได้โลภเงินหรือทองหรือเสื้อผ้าของใครเลย พวกท่านเองก็ทราบว่า มือทั้งสองของข้าพเจ้าจัดหาปัจจัยสำหรับตัวเอง และสำหรับพวกที่อยู่กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าวางแบบอย่างให้ท่านแล้วในทุกเรื่อง เพื่อให้เห็นว่าโดยการตรากตรำงานแบบเดียวกันนี้ เราต้องช่วยพวกที่มีกำลังน้อย และระลึกถึงพระวจนะของพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้า ตามที่พระองค์ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ ข้อคิดจากพระวจนะ แบบอย่างที่ดีของผู้นำฝ่ายวิญญาณ หนึ่ง ไม่โลภ สอง ไม่เป็นภาระแต่เป็นพระพร สาม ทำงานหนักไม่เกียจคร้าน สี่ ช่วยเหลือผู้ที่มีกำลังน้อย ห้า ให้มากกว่ารับ หก เลียนแบบชีวิตจากพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ